รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แล้วก็ Line in ไมค์นะครับ ตัวนี้หูหิ้วนะครับ เป็นวินเทจนะครับ เป็นยี่ห้อ SANYO โมเดล MR1700B นะครับ MR 1700B นะครับ ตกแต่งบ้านสวยใช้งานเต็มระบบนะครับ มีไฟ DC 9 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ ใช้ได้ 9 ถึง 12 โวลต์ มีหม้อแปลงแถมให้เรียบร้อยนะครับ หม้อแปลงลูกนี้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ เป็นหม้อแปลง 12 โวลต์นะครับ หูฟังเซลล์ปกตินะครับ ช่องไมค์เสียบได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบให้ดูขั้นตอนต่อไป ตัวนี้ Made in Japan นะครับ แท้ตัวเล็กนะครับ ไม่ได้ใหญ่มาก พกพาสะดวกนะ ตัวเล็กใช้ไฟ DC นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลาแจ้งตำหนินะครับ ไม่มีฝาปิดรางถ่านนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ลองถ่านให้นะ เพราะว่าใช้ถ่านทั้ง 6 ก้อนนะ เบอร์ถ่าน 2A นะครับ ถ่านนาฬิกาบ้านเรานะครับ ไม่ได้ลองให้นะ ถ่านผมไม่พอนะครับ เริ่มต้นเสียบหม้อแปลงนะครับ ที่แถมให้นะครับ เข้าที่ช่อง 9 โวลต์ตรงนี้นะครับ ช่องไฟ DC นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เทสระบบวิทยุนะครับ ตัวนี้มีไมค์ในตัวนะครับ แล้วก็อัดจากวิทยุลงเทป และอัดจากไมค์ข้างๆเนี่ยต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเช่นโทรศัพท์นะ เพื่ออัดลงเทปได้นะครับ เริ่มต้นวิทยุนะ เลื่อนขึ้นคำว่า Radio On นะครับ
ในจุดนี้ด้วย
ใช่ครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาไล่เรียงกันเรื่องนี้นะฮะ
วิทยุถึงประมาณ 90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นสั้นนะครับรับได้ถึง
อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของ
90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับบ้านเรานะครับ
ปากท้องเงินเงินทองทองเมื่อวานนี้มี
FM AM ได้นะครับ เลื่อนลงด้านล่างจะเป็น AM นะครับ เลื่อนลงด้านบนจะเป็น FM นะครับ เดี๋ยว test AM ให้นะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ สภาพดีเลยนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำ ตั้งโชว์ก็สวย ใช้ฟังก็ได้หมดเต็มระบบเลยนะฮะ อันนี้ AM อันนี้ AM นะครับ แต่ถ้าเลื่อนขึ้นด้านบนจะเป็น FM นะครับ
สมจะทำให้ร่างกายมีความสมดุล
เนี่ย FM บ้านเราก็จะรับได้ตั้งแต่
หากร่างกายขาดความสมดุล ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็จะลดน้อยลงไปด้วย
87.5 จนถึง 90.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
เป็นเหตุให้ถูกโจมตีจากเชื้อไวรัส และก็เชื้อแบคทีเรียได้ง่ายนะคะ
หูหิ้วสภาพดีนะครับ ตัวไม่ใหญ่มากเลยนะครับ
ข้อที่ 10 ก็คือมีสติรอบคอบบุคลิกภาพที่ดีที่สุดคือการมีสติรอบคอบ
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
เพราะว่าผู้มีสตินั้นสามารถควบคุมตนเองให้ตามคำสั่งของหมอได้
ใส่ม้วนเปล่าลงไปนะครับ กด play บน record นะครับ ลง 2 ปุ่มนะครับกดลงปุ่มเดียวจะไม่อัดนะครับ
ทานยาให้ครบตามวันและก็เวลาที่กำหนด รับผิดชอบเข้ารับการตรวจสุขภาพตามวันและก็ที่แพทย์นัดหมายนะคะ
สังเกตไฟ REC จะติดตรงนี้นะครับกระพริบตามเสียงพูดคนนะครับ
ข้อที่ 11 คือใช้ชีวิตให้มีคุณค่า
ตรงนี้จะเป็นปุ่ม play ปุ่ม pause
หาที่ยึดเหนี่ยวทางศาสนาคุณธรรม
ถ้าเกิดเทปไม่หมุนเนี่ย สันนิษฐานว่ากด
ละจากบุหรี่สุรา
ปุ่ม pause ไว้ให้กดค้างไว้ที่
รับประทานอาหารที่มีคุณค่าไม่มีรสหวานเกินไป
play นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ
ออกกำลังกายอย่างเพียงพอ ทานมังสวิรัติบ้าง และมีจุดสนใจที่ครอบครัวและชุมชนค่ะ ข้อที่ 12 คือสร้างอารมณ์ขันให้กับตัว
ทดสอบฟัง นะครับ เลื่อนลงคำว่าเทปนะครับ กอขวา กอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ตัวนี้
รับประทานอาหาร
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
ไป ออกกำลังกายอย่างเพียงพอ
เสียงชัดเจนนะครับ
ทานมังสวิรัติบ้าง และมีจุดสนใจที่ครอบครัวและชุมชนค่ะ ข้อที่ 12
นะครับ ต่อไปปุ่ม eject ตรงนี้นะครับ ฟังระบบ เดี๋ยวผมจะ test จากการอัดจากอุปกรณ์ภายนอกก็คือระบบไมค์นะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกเดี๋ยวผมจะต่อจาก วิทยุเครื่องเล็กนี้ลูกค้าสามารถต่อโทรศัพท์หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เข้าผ่านสายแจ็ค 3.5 นะครับ ผ่าน AUX 3.5 ผ่านช่องไมค์นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวล่างสุดนะครับ จะเขียนคำว่าไมค์นะครับ ต่อเข้าไปปุ๊บมันไม่ได้ดังเลยนะครับ มันออกแบบมาไว้ให้อัด นะฮะกด play กด record เหมือนเดิมที่เราเหมือนอัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเสียงมันจะเข้าประมาณนี้นะครับ สักครู่นะครับ ตอนนี้เสียงกำลังเข้าจากเครื่องนี้ นะครับ นะฮะ นี่ฮะอันนี้ต่อจากเครื่องนี้นะครับ เสียงมันจะเข้าแบบ เราปิด volume สุดแค่ไหนมันก็จะ เด้งเข้าโดยตรงเลย เพราะมันต่อตรง ถ้าเรากด stop มันจะตัดไปนะครับ เรากด record เสียงมันจะเข้านะครับ มันออกแบบมาไว้ให้อัด ผ่านช่องไมค์นะครับ ใช้แทน Line in ได้นะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ เพื่อทดสอบฟังนะครับ กอขวาเหมือนเดิมครับ กด play
นั้นอาหารที่สดใหม่สะอาด แล้วก็ที่สำคัญคือ
เนี่ยที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเมื่อกี้นะครับ
ใช้ช้อนกลางในการรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นล้างมือทุกครั้งก่อนรับประทาน
ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบฟัง ระบบเทปนะครับ เสียงดีนะครับ ตัวเล็กเสียงดีกอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับ
ระแวงปัญหาหลายด้าน ระแวงมีปัญหาหลายด้าน ยิ่งมาพันทำให้ปั่นป่วนสาวโรงงานอยากจะตายหมดมวน เพื่อนนี่อยู่บ่ไหวเพื่อน มากมายเขามีความสุข เขามันถูกหัวใจตึงตังและหัวใจตึงตังชาตินี้บ่หวัง มีปม ดอย
กอซ้ายนะครับ ลืมบอกไปเลขเคาน์เตอร์เดินปกตินะครับ กล้องมันจะไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ เลขเคาน์เตอร์เดินปกติเลยสังเกตตอนกรอนะครับ ปกตินะครับ
คนสาวโรงงานอยากจะตายหมดมวน เพื่อนนี่อยู่บ่ไหวเพื่อน มากมายเขามีความสุขเขามันทุกข์หัวใจตึงตังและหัว
เครื่องนี้อัดจาก นี่เราเข้าใหม่ได้ด้วยนะครับ มีช่องใหม่นะครับ โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวครับ ขอบคุณครับ